กิริยาระหว่างกรดเบสครับเราจะแบ่งเป็น3กรณีนะจริงๆเราแบ่งแค่2แหละแต่ไอ้กรณีที่2มันแบ่งไปอีกนะพี่ก็เลยกลายเป็น3กรณี คืองี้ อันแรกปฏิกิริยาพอดีกันหรือเรียกว่าสะเทินนะก็ neutralization เธอก็แค่จับโมของ H บวกกับ OH ลบให้เท่ากัน คำว่าปฏิกิริยาพอดีกันคืออะไรพอดีกันเธอต้องรู้นะครับ พอดีกันในที่นี้นะ คือ H บวกเนี่ยเท่ากับ OH ลบนะ เขียนนี้เดี๋ยวไม่เคลียร์ ต้องบอกว่าโมของ H บวกเท่ากับโม ของ OH ลบโอเคนะครับทีนี้คำว่าโมเนี่ยในจากเรื่องปริมาณสารสัมพันธ์มันจะมีอยู่ประมาณ3แบบนะในเรื่องในม.ปลายเนี่ยครับโมมันคืออะไรได้บ้างมาดูตรงนี้ สามเหลี่ยมโมครับโมมันแปลงเป็นสารละลายได้ถูกไหม มันแปลงเป็น น้ำหนักได้ถูกไหมครับมันก็แปลงเป็นก๊าซได้ด้วย ใช่ไหมมันมี3แบบเรามาดูทีละแบบ โมเนี่ยถ้ามองเป็นน้ำหนักมันคืออะไรครับ น้ำหนักเป็นกรัมพี่เขียนเป็นตัว G นะหารด้วยโมโมเลกุลถูกไหม ถ้าเป็นสารละลายก็คือ ปริมาตรเป็นลิตรถูกไหมครับลิตรคูณกับโมลาร์ถูกไหม เราเอาลิตรมาคูณโมลาร์ก็ได้เป็นโมทันทีถูกไหมครับ เพราะโมลาร์คือโมต่อลิตรโมต่อลิตรคูณลิตรก็ได้โมถูกไหมถ้าเป็นแก๊สก็เอา V แก๊สที่เป็นลิตรนะครับ หารด้วย 22.4 แต่ว่าต้องเป็นอะไรด้วยต้องที่ STP SSTP อย่างนี้ งั้นไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักเป็นสารละลายหรือเป็นก๊าซเราก็คิดเป็นโมได้ถูกไหมครับงั้นโมตรงนี้ครับโมตัวเนี้ย คือ3สิ่งนี้นะ ทันนะครับโมคือ3อย่างนี้แต่ว่าบางทีมันเป็นกรดเป็นเบสเนี่ยมันแตกตัวได้มากกว่า1ครั้ง พี่จะต้องบอกให้เธอ คูณ การแตกตัวเข้าไปด้วยนะ งั้นทุกครั้งต้องคูณการแตกตัวเข้าไปก่อนจะกลายเป็นโม OH กับโม H บวก งงไหมเอ่ยยกตัวอย่างเช่นพี่บอกว่า โซเดียมคาร์บอเนตตัวเนี้ย53 กรัมเนี้ย เธอจะแปลงเป็นโม OH เธอจะแปลงไงครับ วิธีการแปลงก็คือมันเป็นน้ำหนักใช่ไหมเธอก็53ส่วนโมโมเลกุล นะ นี่หน่วยเป็นอะไรละ เป็นโมของโซเดียมคาร์บอเนตแล้วใช่ไหมครับ แต่เธอมันยังไม่ใช่โมของไฮดรอกไซด์เธอต้องคูณ2เข้าไปด้วยเพราะ2คือการแตกตัวไงมันแตกตัวได้2ครั้งเนื่องจากคาร์บอเนตมันเป็นเบสที่ รับโปรตอนได้2ตัวนะ อะไรประมาณนี้หรอไหมครับต้องคูณการแตกตัวทุกครั้งนะ งั้นมันก็เลยกลายเป็นสูตรที่เรียกว่า อันนี้คือสูตรสุดท้ายบรรทัดสุดท้ายก่อนที่เราจะหาค่าตัวที่เราไม่รู้ แต่บรรทัดแรกควรจะเป็นอย่างนี้ครับ A โมของกรดเท่ากับ B โมของเบส อย่างนี้ ทีนี้ถามว่าโมกรดคืออะไรกรดคือตัวสาร ไม่ใช่ H บวกนะส่วน A คือการแตกตัวของมัน เธอแทนค่า A เป็น1 2 3ตามการแตกตัวส่วนโมของกรดก็คือ3อย่างเนี้ย ก็ขึ้นอยู่กับสารชนิดนั้นเป็นกรดอะไรล่ะ B โมเบส B คือการแตกตัวของเบสโมเบสคือเบสชนิดนั้นอาจจะเป็น แบเรียมไฮดรอกไซด์ห้อย2อย่างนี้นึกออกไหม B ก็เป็น2หรือโมเบสเป็นแอมโมเนียนึกออกไหมครับเป็นก๊าซ งั้นสองอย่างนี้ใช้ด้วยกันนะแล้วเธอก็จับมันเท่ากันเธอก็จะหา ค่าตัวที่เราไม่รู้ได้คือมันจะต้องติดตัวแปรอยู่ตัวแปรหนึ่งถ้าเรื่องนี้นะ ทีนี้บางข้อแรกๆยังไม่มีทำไปสักพักมันจะมี advance อย่างเช่น เธอในภาพตามพี่นะ มีกรดอยู่นะ แล้วเธอก็ใส่เบสลงมา เธอใส่เบสลงไปมากเกินพอ มันก็จะเหลือเบสถูกไหมครับไอ้ตัวที่เกินเราก็จะใส่กรดทับไปอีกทีนึง จนพอดีกัน ถ้าว่าข้อนี้มีกรดกี่ตัว กรด2ตัวเธอก็ต้องเป็น A โมกรด ตัวที่1บวก A โมกรด ตัวที่2เท่ากับ B โมเบส ถ้าเกิดมันมากกว่า1ครั้งเอ้ยมีมากกว่า1ตัวเธอก็ ใส่บวกกันไป นะเพราะสุดท้ายมันก็ไปส่งผลลัพธ์ที่ H บวกอยู่ดีใช่ไหมครับถึงแม้จะเป็นกรดคนละชนิดแต่มันก็ให้ H บวกเหมือนกันนั่นแหละงั้นพูดง่ายๆคือแบ่งฝั่งกรดกับเบสให้ได้ก่อน นะครับถ้าเจอแบบนี้เนี่ย ภาษาทางเคมีเวลาทำแลบเขาเรียกว่า back titration คืออย่างนี้ มีกรดอยู่ใส่เบสมามากเกินพอเรามาไตเตรตเบสที่เหลือ ด้วยกรดอีกตัวหนึ่งเนี่ย การไตเตรตเขาเรียกว่าไตเตรตย้อนกลับคำว่าไตเตรตบางคนงงให้พี่พูดไตเตรตไตเตรตคือคำนี้ครับ ถ้าสะเทินเนี่ยเราปฏิกิริยาการพอดีกันของกรดกับเบสใช่ไหมครับ verb ที่เราจะทำนามเนี้ยจะเกิดจาก verb ที่เรียกว่าไตเตรต ไตเตรตคือการกระทำบางอย่างในห้องแลบ ยังไม่ถึงนะแต่รู้ไปกันว่าไตเตรตเป็นการกระทำอย่างหนึ่งอะซึ่งทำให้เกิดปฏิกิริยาพอดีกันนะเดี๋ยวเราจะเรียนถึงไตเตรตตอนหลัง โอเคงั้นเราลองมาทำโจทย์กัน ข้อหนึ่งครับเขาบอกว่าสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเท่านี้ และสารละลายเบสเท่านี้ ให้หา H บวกง่ายมากเธอก็จับคูณกันเปี้ยงเท่าไหร่ครับ มองเป็นลิตรได้ยัง 0.05 คูณ 0.2 เท่ากับ 0.01 โมล ของ H บวกถูกไหม ทันนะครับ ทีนี้ต้องใช้แบเรียมไฮดรอกไซด์กี่ลูกบาศก์เซนเพื่อสะเทินกรดนี้ เธอได้แล้วนี่ฝั่งซ้ายคือ 0.01 โมล ไอ้ฝั่งซ้ายคือของ H บวกถูกไหม ต้องเท่ากับโมลของเบสถูกไหมครับฝั่งนี้ก็เป็น B โมล BaOH ห้อย2นี้ถูกไหมครับเดี๋ยวหลังพี่จะไม่เขียนแทนค่าเต็มๆนี้แล้วนะ ก็เท่ากับ2กี่ลูกบาศก์เซนก็แทนค่าเป็นอะไรครับ x ลูกบาศก์เซนส่วนพัน คูณความเข้มข้นคือ 0.01 เนี่ยได้คำตอบแล้วว่า x เท่าไหร่ครับ กี่ลูกบาศก์เซน งงไหมเอ่ยแทนค่าแบบนี้ B คือ2โมลเราแทนในเคสที่เป็นสารละลายลูกบาศก์เซน คูณความเข้มข้น นี่เท่าไหร่ครับ500ลูกบาศก์เซนถูกไหม ง่ายไหมครับ ทีนี้ข้อ3ข้อ 1.3 บอกว่าหลังเกิดปฏิกิริยาให้หาความข้นของแบเรียมและคลอไรด์ในสารละลาย มันพอดีกันใช่ไหมครับเธอลองนึกภาพ HCl 2บวก ได้เป็นอะไรครับ ได้เป็นตัวนี้ ถูกไหม ถูกไหมครับ มันพอดีกันด้วยกี่โมลอันนี้ 0.01 อันนี้ก็ต้อง 0.005 ถูกไหม2ต่อ1ถูกไหมครับเราเทียบเอาข้อมูลมาใส่ก็ต้องเกิดตัวนี้ 0.005 ด้วยตามหลักปริมาณสารสัมพันธ์ถูกไหมครับหน่วยเป็นโมลาร์หมดเลยนะ เอ้ยไม่ใช่หน่วยโมลาร์หน่วยเป็นโม หน่วยเป็นโมอยู่แปลว่าต้องเกิดแบเรียมคลอไรด์กี่โมลครับ 0.005 โมลปริมาตรรวมเท่าไหร่ครับ50กับ500ก็เป็น550นี่เป็นความเข้มข้นของแบเรียมคลอไรด์เขาถามแบเรียมก็ได้เลยครับแบเรียมก็เท่ากับ 0.005 หาร 0.55 ถ้าคลอไรด์ก็เท่ากับ2คูณ 0.005 หาร 0.55 ถูกไหมครับแค่นี้เอง คลอไรด์เป็นถ้อย2เนี่ยคำตอบก็คิดเลขกันเท่านั้นเองนะไม่มีปัญหาอะไร มันคือประมาณ1ส่วน11 1ส่วน110หรือเปล่า ใช่1ส่วน110 0.0091 0.0091 ถัดมาข้อ2พี่ลบนะข้อนี้ แพทนี่คือพื้นฐานเลยง่าย ข้อ2 KOH 1.12 กรัมในน้ำ200หาโม OH ครับทำไงครับ โม OH ก็คือ B โมเบสถูกไหมครับแทนค่าเป็นเท่าไหร่ครับ B เป็น แตกตัว B เป็น1โมนี้ต้องใช้เคสที่เป็นกรัมถูกไหมครับก็ 1.12 หารโมโมเลกุลก็คือเท่าไหร่56เท่าไหร่เอ่ย เห็นไหมได้ละ นี่คือคิดในใจพี่ต้องการฝึกคิดในใจ อ่านโจทย์จบปั๊บรู้เลยว่าโม OH เท่าไหร่ แล้วเราก็มาคิดโมของ H บวกเหมือนกัน นะ โม H บวกก็ต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับ A โมของกรดถูกไหม นะ ซึ่งมันต้องเท่ากับเท่าไหร่ด้วย 0.02 เนี่ยด้วยนะเห็นไหมจากข้างบนทีนี้โมกรดมันคือคาร์บอนไดออกไซด์แทนค่ายังไงครับมันเป็นก๊าซ เธอต้องแทนก่อน A คือ เวลาคาร์บอนไดออกไซด์เป็นกรดมันแตกตัวกี่ครั้ง คาร์บอนไดออกไซด์เป็นกรดกรดชื่ออะไร คาร์บอนิกแตกตัวกี่ครั้ง2ครั้งงั้น A เป็น2คราวนี้เป็นแก๊สถูกไหมครับก็ต้องเขาถามกี่ลูกกี่ลิตรใช่ไหมครับก็ ติดไว้ลิตร นะติดไว้กี่ลิตรหารด้วย 22.4 จะต้องเท่ากับ 0.02 พี่แทนเป็น x ดีกว่า ได้ยังคำตอบมายัง 0 จุด จะได้ x เท่ากับ 0.224 ลิตรถูกไหม ง่ายไหมครับแค่นั้นเอง สังเกตว่าพี่จะไม่ตั้งเป็นสมการเดียวพี่จะคิดทีละฝั่ง มันเป็นการวางรากฐานให้เธอคิดทีละฝั่งแล้วคิดในใจได้ นะถ้ายึดติดกับสมการมันจะคิดในใจไม่ออก เพราะเราไม่สามารถแก้สมการในหัวสมองได้ไงแต่ถ้าคิดทีละฝั่งซ้ายทีขวาทีเนี่ยมันแก้ในหัวสมองได้เลยไม่ต้องทดนะครับ ถัดมาข้อที่3นี่อีกแล้วครับ เธอคิดในใจได้ไหมข้อนี้กี่โมครับตัวนี้ กี่โม OH ครับ มันเป็นเบสถูกไหมแคลเซียมคาร์บอเนตหินปูนอ่ะเพราะมันทำปฏิกิริยากับกรด ตอนนี้คิดแบบที่พี่ใช้แบบเมื่อกี้วิธีเมื่อกี้กี่โมครับ เอา B เป็น2คูณ20ส่วน100เท่าไหร่ครับ 0.4 โม ของ OH ถูกไหม ก็คือเสมือนว่ามันให้มา 0.4 โมของ OH ลบ กรดตัวนี้ก็ต้องเหมือนกันถูกไหมครับ ต้องใช้เท่าไหร่ตัวนี้ ก็2คูณอะไรครับ คูณ 0.2 คูณ x ก่อน ส่วนพัน คูณด้วย 0.2 เนี่ย ก็หาได้แล้ว2คือแตกตัว x คือลูกบาศก์เซน 0.2 ความข้นได้เท่าไหร่ครับ x เท่ากับ มันต้องเท่ากัน คูณไปปุ๊บปุ๊บตัด x เท่ากับ 1,000 พอดีถูกไหมครับ ถามว่าต้องใช้อย่างน้อยกี่ลูกบาศก์เซนก็ 1,000 ลูกบาศก์เซน โมลของแคลเซียมคาร์บอเนตก็คือ 0.2 ถูกไหม แต่ถ้าของไฮดรอกไซด์ต้องเป็น 0.04 แต่ว่ามันไม่แตกตัวนะตัวนี้จริงๆแล้วตัวนี้ลงน้ำไปมันไม่ละลายน้ำนะ แต่มันละลายในกรด เราจะบอกว่ามันแตกตัวให้ไฮดรอกไซด์ก็ไม่ถูกนะครับนี่เป็นการคิดแบบเสมือนว่ามันแตกตัวแต่จริงๆไม่แตกมันมาสะเทินกับกรดต่างหาก นะปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็เขียนเองได้นี่ ซัลฟิวริกบวกแคลเซียมคาร์บอเนต อันนี้ตั้งแต่ม.ต้นแล้วได้ แคลเซียมซัลเฟตบวก2น้ำ เฮ้ย บวกน้ำบวกคาร์บอนไดออกไซด์นี่ นะ ทำได้เนอะ เทกรดลงในหินปูนจะได้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไงของม.ต้นเลยตอนสอบเข้าม.4 จำได้ไหม ถัดมาข้อ4ครับ มีแล้วมี pH มาละข้อสอบจริงๆประมาณนี้มี pH มาเกี่ยวมีค่า K มาด้วย ข้อนี้เขาให้ pH มา pH นี่คือโมลาร์หรือเปล่า pH นี่ความข้นเริ่มต้นของกรดหรือเปล่าครับ ไม่ใช่นะ pH คือที่แตกออกมา เรารู้แค่ว่า pH 3เนี่ยคือ H บวกเท่ากับ 0.001 นะแต่ยังไม่เอาไปใช้ได้ไม่ได้เนื่องจากเราต้องหาความข้นเริ่มต้นก่อนถึงจะหา ค่า K หรือร้อยละได้ถูกไหมครับ ความข้นเริ่มต้นก็มาเทียบกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ตัวนี้ไง นั้นเขาให้เบสมาเพื่อหาความข้นเริ่มต้นของกรด แล้วพอได้ความข้นเริ่มต้นก็คือ m ก็ค่อยมาเทียบหาร้อยละกับค่า k งงไหมครับข้อนี้คืออย่างนี้ คิดเป็นโมเบสออกมาก่อนครับกี่โมครับเนี่ยเริ่มมองปุ๊บรู้ปั๊บเลย 0.00 แปลว่า กรดตัวนี้ก็ต้อง 0.004 เช่นกันถูกไหมครับ อ้าวอย่างนี้ยังไงดี กรดก็ต้องเท่าไหร่ครับ 0.004 โมล ของกรดเหมือนกัน ในปริมาตรรวม20ลูกบาศก์เซนถูกไหมครับ 0.02 ลิตร นี่ไงได้ m เริ่มต้นของกรดยัง นี่คือ m เริ่มต้นของกรด เนี่ยแค่นี้เทียบแค่นี้เองครับ เท่าไหร่เอ่ย 1/5 ก็คือ 0.2 นั่นเองครับ ของกรดนะถ้า M เริ่มต้น 0.2 แตกตัวมาเป็น 0.01 ร้อยละการแตกตัวก็คือ 0.001 หารด้วย 0.2 คูณ 100 เท่ากับ 0.5% นะพอคิดค่า K ก็ยังไงครับ 0.001 กำลัง 2 ส่วนด้วย 0.2 ต้องลบ x ไหม ไม่ต้องเพราะต่างกันตั้งกี่เท่าแตกตัวนิดเดียวเองเห็นมา 0.5% เองก็ไม่ต้องเลยก็ไปเท่ากับเท่าไหร่ครับค่า K 10กำลังลบ 6 หาร 0.2 เท่ากับ 5 คูณ 10กำลังลบ 6 เห็นไหมพอมีระบบการคิดที่ถูกต้องมันจะเร็วเลย แนวคิดข้อนี้ก็เป็นโจทย์ในข้อสอบ หลายๆข้อเหมือนกัน โอเคนะครับนี่คือการทำปฏิกิริยากัน แบบพอดี ทีนี้ก่อนจะไปสู่กรณีต่อๆไปเราต้องมาดูเรื่องนี้ก่อน เวลามันเกิดปฏิกิริยากันเนี่ยครับกรดกับเบสมันมักจะได้เกลือถูกไหมครับ แต่ไม่จำเป็นต้องมีน้ำเสมอไปนะจำไว้นะครับกรดกับเบสทำปฏิกิริยากันเราท่องมาตั้งแต่เด็กเลยว่ากรดบวกเบสได้เกลือบวกน้ำเลิกท่องซะ มันไม่จำเป็นต้องมีน้ำก็ได้ในบางครั้งนะครับแต่เกลือต้องเกิดนะ งั้นเราไปดูเรื่องเกลือกันดีกว่า หน้าถัดมา63นะครับดูเรื่องเกลือ เนื่องจากกรดมันมีทั้งแก่ทั้งอ่อนเบสก็มีแก่กับอ่อนใช่ไหมครับงั้นเกลือเนี่ยมันน่าจะมีหลายๆแบบนะถ้าเกลือที่เกิดจากกรดแก่กับเบสแก่มันก็แก่ใกล้กันทั้งคู่มันก็หักล้างกันพอดี เนี่ยตัวอย่างเห็นไหมครับเนี่ยกรดแก่เบสแก่ ยังจำกรดแก่6ตัว7ตัวได้นะแล้วก็เบสอ่อนตัวเดียวจำได้นะครับที่เหลือก็ตรงข้าม กรดแก่เบสแก่ได้เกลืออะไรครับตัวนี้เกลือชื่อ โซเดียมซัลเฟตถูกไหมได้เกลือกลางนะ ได้เกลือ ที่เป็นกลาง แล้วช่วยหน่อย แบเรียมไนเตรตนะข้ออันที่2เนี่ย ถัดมาถ้าเป็นเกลือที่เกิดจากกรดแก่กับเบสอ่อนเธอนึกภาพกรดแก่มาเจอเบสอ่อนยังมันต้องหลงเหลือความเป็นอะไรอยู่ ความเป็นกรดมันจะหลงเหลืออยู่ในเกลือมันจะได้เกลือที่ เป็นกรด นะเพราะกรดแก่ไงแต่เขาไม่เรียกว่าเกลือกรดนะแต่พี่อาจจะเรียกในห้องนี้ว่าเกลือกรดเพราะมันเรียกง่ายมันสั้นๆ แต่ ในภาษาเคมีเขาเรียกว่า เกลือของ เบสอ่อน เขาบอกว่าเกลือของเบสอ่อนก็แปลว่าเป็นกรดไงเพราะเบสมันอ่อนนะครับต้องเข้าใจภาษานิดนึงยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ เวลาเกิดเกลือได้เกลือชื่อ แอมโมเนียมคลอไรด์เห็นไหมครับตัวนี้เป็นเกลือที่เป็นกรด มาดูตัวนี้บ้าง เห็นไหมตัวนี้เป็นกรดกับเบสสะเทินกันไม่เห็นต้องเกิดน้ำเลย ตัวนี้ชื่ออะไรครับ ทบทวนอินทรีย์นิดนึง <laughs> ย้อนไปถึงอินทรีย์ แซงเลยเปล่า อินทรีย์ตัวนี้ชื่ออะไรครับ อะมิโน อีเทนหรือ เอสยังไม่เรียนอินทรีย์ใช่ไหม อะมิโนอีเทนหรือเอทานามีน นะเจอกรดเข้าไปก็ได้เป็นอะไรครับ C2H5 NH3Br ตัวนี้เป็นเกลือที่เป็นกรดอ่อนๆ ชื่อว่า เอทิลแอมโมเนียมโบรไมด์เกลือของเอมีนต้องจำได้นะครับ ทวนไปด้วยเลย ถัดมาตัวอย่างที่3ครับ เกลือที่เกิดจากกรดอ่อนกับเบสแก่ งั้นความเป็นเบสก็ต้องเหลือในเกลือถูกไหมก็จะได้ เกลือ ที่เป็นเบส ภาษาเคมีก็คือเกลือของกรดอ่อนนั่นเอง เกลือของกรดอ่อน ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ ก็จะได้เป็น CH3COOK นะ โพแทสเซียมแอซิเตตนั่นเอง ถ้าเป็นกรณีล่างก็จะได้เป็น โซเดียมไซยาไนด์เนี่ยก็จะเป็นเกลือที่มีฤทธิ์เป็นเบสนะครับ ถัดมากรณีสุดท้ายกรณีที่4เกลือที่เกิดจากกรดอ่อนกับเบสอ่อน คือคำว่ามันจะไม่เหมือนหนึ่งนะเธอ หนึ่งแก่กับแก่ได้กลาง แต่อ่อนกับอ่อนไม่กลางนะเธอ ขึ้นอยู่กับว่า อ่อนเนี่ยมันมีหลายระดับถูกไหมมันมีค่า K บอก อาจจะ K เท่ากับคูณ10กำลังลบ6เงี้ยกับกำลังลบ4มันก็อ่อนไม่เท่ากัน แต่ถ้าแก่คือมันแตกตัวหมดเหมือนกันมันแก่เท่าๆกันนึกออกไหมครับ ถ้าอ่อนอ่อนไม่เท่ากันเนี่ยบอกไม่ได้ต้องดูจากอะไรครับ ดูจาก ค่า Ka กับ Kb นะ ถ้า Ka มากกว่า Kb Ka ของกรดมากกว่า Kb ของเบสนะครับ ก็จะได้เกลือที่เป็นกรด ถ้า Ka น้อยกว่า Kb ของเบส ก็จะได้เกลือที่เป็นเบส เธอต้องดูว่า ค่า K ของกรดหรือของเบสเหนือกว่า เกลือที่ได้ก็สมบัติตามตัวนั้น แต่ถ้าบังเอิญค่า K เท่ากัน สมมุตินะ มีตัวหนึ่งครับ คือแอมโมเนีย CH3COOH ไม่ใช่ที่แอเซติกกับแอมโมเนีย ตัวนี้ค่า K เท่ากันเลยครับ มันคือถ้าเป็นของแอซิติก Ka ก็จะเท่ากับ 1.8 คูณ 10กำลังลบ 5 ถ้าเป็น Kb ของแอมโมเนียก็เท่ากับ 1.8 คูณ 10กำลังลบ 5 บังเอิญมันเท่ากันครับ เพราะหมู่สองหมู่นี้หมู่คาร์บอกซิลกับหมู่เอมีนเนี่ยครับ มันเป็นคู่หมู่ฟังก์ชันกรดเบสในกรดอะมิโนไง มันก็เลยหักล้างกันเป็นกลางได้ งั้นถ้าเกลือที่เกิดจากแอมโมเนียมแอซิเตตอ่ะ จะเป็นกลางนะ แต่น้อยมากที่ค่า Ka Kb จะเท่ากัน โดยส่วนใหญ่แล้วมีแค่คู่นี้แหละครับที่เท่ากัน นะ งั้นส่วนใหญ่แล้วเกลือที่เกิดจากกรดอ่อนเบสอ่อนมักจะไม่เป็นกลาง ยกเว้นในคู่นี้ มันบังเอิญค่า Ka Kb มันเท่ากันนะครับ อ่ะไปต่อ มาลองหัดเขียนสมการกันดีกว่า ทีนี้พอเรารู้ว่าเกลือที่เกิดขึ้นเนี่ยครับมันไม่เป็นกลางใช่ไหมครับเรามาดูซิข้อ5ถึงข้อ11เนี่ย ดูออกไหมว่าข้อไหนเป็นเกลือที่เป็นเบสข้อไหนเป็นเกลือที่เป็นกรดแล้วข้อไหนเป็นเกลือที่เป็นกลางดูออกไหมครับ ให้เวลาดูครับให้น้องเขียนไว้ข้างหลังอ่ะเป็นเกลือเป็นกรดเป็นเบสเป็นกลางเขียนกอไก่บอใบไม้ก็ได้กลางก็กลางก็เขียนเต็มๆก็ได้แล้วแต่เราจะเขียนตัวย่อ ลองดูสิครับ ทำเองก่อนนะ ไม่ถึงนาทีก็เสร็จแล้ว5ถึง11 7ตัวเองครับเขียนก่อนแล้วค่อยเงยหน้าขึ้นมาดูนะครับ ก็ดูว่ามันเกิดมันมาจากกรดชื่ออะไรเบสชื่ออะไรแล้วมันก็จะดูออกว่าเป็นกลางหรือเป็นกรดหรือเป็นเบส อ่ะทีนี้มันมีตัวที่เป็นกลางอยู่ข้อหนึ่งเป็นกลางก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะ ตัวที่ไม่เป็นกลางเนี่ยครับมันจะเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสกับน้ำแสดงความเป็นสมบัติของมัน เช่นตัวนี้เป็นเบส มันก็ต้องเกิดปฏิกิริยากับน้ำเราได้เบสจำไว้นะครับเวลามันจะเป็นเบสได้เนี่ย พี่บอกแล้วว่าถ้าจะเป็นเบสมันต้องมีอะไรฝั่งขวา มันต้องมี OH ฝั่งขวาถูกไหมครับ แล้วมันทำปฏิกิริยากับน้ำ เธอนึกภาพนะ มันทำปฏิกิริยากับน้ำเราต้องได้ OH แปลว่ามันต้องทำอะไรกับน้ำครับมันต้องรับ H บวกจากน้ำถูกไหม ใช่ไหมครับมันต้องรับ H บวกจากน้ำถึงจะได้เป็น OH ถามว่าตัวไหนที่จะรับ H บวกจากน้ำ K บวกหรือ CN ลบครับ ตัวที่จะรับ H บวกจากน้ำได้อะ ต้องเป็น K บวกหรือ CN ลบ รู้เลยต้องเป็น CN ลบถูกไหม กลายเป็นอะไรครับ HCN เนี่ยครับสมการนี้เราเรียกว่าสมการไฮโดรไลซิสของเกลือที่ไม่เป็นกลาง คือเอาตัวที่เป็น K มันมาจากเบสแก่ CN ลบมาจากกรดอ่อนใช่ไหมครับให้เอาตัวอ่อนมาเขียนกับน้ำตัวอ่อนบวกน้ำจะได้ อะไรก็รู้เอง ลองเขียนดูจะรู้เองนะครับลองทำดูครับให้เลือกตัวอ่อนมาเขียนกับน้ำแล้วเราจะรู้เองนะครับ ทำเองครับไอ้5ข้อที่เหลือเนี่ย ข้อ8ไม่ต้องเพราะเป็นกลาง ถ้าเป็นกลางจะไม่เกิดไฮโดรไลซิสกับน้ำทำครับ5ข้อที่เหลือแล้วเดี๋ยวทำเสร็จก็เงยหน้าเช็คเงยหน้าเช็คไปทีละข้อนะ เดี๋ยวพี่จะเขียนเฉลยไว้ให้ ตามนี้นะเสร็จยัง คิดว่าเขียนเองได้ไหมสมการไฮโดรไลซิสต้องเขียนเองเป็นทุกคนนะครับ พอเห็น step ยังมันจะมี pattern ของมัน หลักการก็คือจำว่าเอาตัวอ่อนมาบวกน้ำแล้วก็เขียนไปทางขวามันจะนึกออกเอง ถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะทำหน้าที่อะไรเธอก็ดูความเป็นกรดเป็นเบสถ้าเป็นเบสก็ต้องได้ OH ถ้าเป็นกรดก็ต้องได้ H3O บวกหรือไม่ก็ต้องได้ H บวก นะตรงนี้จะบอกทางขวาแล้วมันก็จะเดาได้ว่าพฤติกรรมมันจะต้องรับโปรตอนหรือให้โปรตอนกับน้ำแค่นั้นเองครับดูง่ายๆเห็นไหม อ่ะทีนี้ พอเขียนสมดุลปุ๊บก็ต้องมีค่า K อีกไหมเห็นไหมพอมีสมดุลก็ต้องเป็นค่า K ก็มาต่อด้านล่างโอเคพี่ไปต่อเลยนะ อ่ะตรงนี้ครับเขาบอกว่าไฮโดรฟลูออริกมีค่า Ka เท่านี้เกลือที่เกิดจากโซเดียมไฮดรอกไซด์กับไฮโดรฟลูออริกเกลือชื่ออะไรครับ เธอต้องแอบเขียน สมการเองข้างบนได้เกลือชื่ออะไรครับ โซเดียมฟลูออไรด์บวกน้ำถูกไหม ก็คือเกลือตัวนี้แหละเขาบอกว่าให้เอาสมการไฮโดรไลซิสมาเขียน ก็ต้องเอาตัวอ่อนมาเขียนถูกไหม Na กับ F ใครเป็นตัวอ่อน ใครตัวอ่อนครับ มิงทัด F ก็เอา F มาบวกน้ำ ตัวนี้เป็นเกลืออะไรครับเกลือกรดหรือเกลือเบส มีสมบัติเป็นเบสเพราะว่ากรดอ่อนกับเบสแก่ ก็ต้องได้ OH ฝั่งขวา งั้นทำไงเพราะว่า F ลบต้องรับโปรตอนจากน้ำถูกไหมครับนี่ไงเขียนได้ละสมการไฮโดรไลซิสกระบวนการคิดคืออย่างเงี้ย ดูก่อนว่าเป็นกรดเป็นเบสพอรู้ฝั่งขวามันก็จะรู้ตัวนี้ นะ ค่าคงที่สมดุลของสมการคือ ค่าที่สมดุลของสมการนี้คือค่า Kb ถูกไหมเพราะว่าแสดงความเป็น เบสก็คืออะไรครับ HF คูณกับ OH ลบ แล้วก็หารด้วย F ลบอย่างนี้ถูกไหม นี่คือค่า Kb ของสมการนี้แต่โจทย์กำหนดค่า Ka มา แต่เรารู้พื้นฐานทฤษฎีบอกว่าค่า Ka คูณกับ Kb ต้องเป็น10กำลังลบ14จงหาค่า Kb จากค่า Ka ก็ดูครับ 3.5 คูณอะไรเป็น10ครับ 3.5 คูณ 2 จุดเท่าไหร่ครับ อ้าว 2.86 คูณ10กำลังลบ 3.5 คูณ 2.86 ได้10กำลังลบ11เนาะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะคิดเลขกันได้เร็วขึ้นเรื่อยๆถัดมาข้อ13ก็หลักการเดียวกันครับ แอมโมเนียเนี่ยให้ Kb มาเท่านี้ถูกไหมครับแล้วให้หาค่า K ของการไฮโดรไลซิสเกลือนี้เป็นเกลืออะไร เกลือที่มีสมบัติเป็นอะไรครับตะวันอันนี้ เป็นกรดนั้นก็ต้องเป็นค่า K อะไรครับ Ka แน่ๆเขียนสมการไฮโดรไลซิสพี่ดูหน่อยพี่อยากรู้ ข้อนี้เขาไม่ได้ถามสมการเขาถามแค่ค่า Ka แต่พี่อยากรู้สมการไฮโดรไลซิสไหนลองเขียนดูว่าตรงไหม บางคนเขียนแบบนี้หรือบางคนเขียนแบบนี้ได้ไหม บางคนเขียนแบบนี้ได้ไหม ได้ทั้งสองแบบนะครับจะเขียนแบบนี้หรือแบบนี้ก็ได้ เหมือนกัน มันก็เป็นรูป H ไฮโดรเนียมหรือไม่ก็ H บวกโปรตอนเหมือนกัน เขียนแบบไหนก็ไม่ผิดนะครับได้ทั้งคู่ ค่า Ka เป็นเท่าไหร่ครับสมการไฮโดรไลซิสของเราวันนี้ ก็ดูเลย 1.8 คูณอะไรได้10ครับ คูณกับ 5.5 ถูกไหม 5.553 อ่ะนะ ก็คือ 5.56 แล้วกัน โอเคนะครับทันนะ โนเหมือนจะหลับนะแต่เรียนรู้เรื่องเนาะ ทันนะครับ